สวัสดีค่ะ ชาวราศีตุลทุกท่านเลยนะคะ หรือว่าท่านที่อยู่ในลัคนาราศีตุลนะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปความรัก เขารู้สึกอย่างไร เรารู้สึกอย่างไรนะคะทำนายตั้งแต่วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์จนถึง สิบหก มีนา ชาวราศีตุลก็คือเกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กันยาจนถึง ยี่สิบสาม ตุลานะคะ เราแบ่งตามโหราศาสตร์ตะวันตกนะ หรือถ้าเกิดใช้ลัคนานะคะ ก็ดูลัคนาโดยที่จะมีลิงก์ไว้ให้นะคะ ต้องทราบเวลาแล้วก็สถานที่เกิดนะ ใส่เข้าไปแล้วก็จะดู ascendant นั่นคือลัคนาของเรานะคะ ใช้ลัคนาหรือราศีดูก็ได้เนื่องจากเป็น general reading นะ เขารู้สึกอย่างไรเรารู้สึกอย่างไรนะคะ ก็อาจจะมีสลับข้างกันได้นะคะ ใครอยากจะทราบของตัวเองชัดๆไปเลยก็ดูดวงส่วนตัวได้นะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ อ่าโอเค เด้งออกมาเลยนะคะ soulmate yes this is your soulmate reconciliation นะคะ someone from your past someone from your past is returning to your life นะคะ ตะกี้ ฟันติดปากนิดนึงนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูต่อนะ You deserve love. You are lovable. Engagement นะคะ Your love life is ascending to a higher level of commitment. Calling in your soulmate. Your prayers, affirmations and visualizations help bring you together นะคะ เรามาดูพลังใต้ไพ่กันนะ Pay attention to the red flag. The signs are cautioning you นะนะคะ บางครั้งบางคราวเนี่ย คือเราก็มีความรู้สึกว่าอะไรบางอย่างเนี่ยมันยังงงๆอยู่ ไม่รู้ว่าจะไปในทิศทางไหนนะคะ หรือถ้าเกิดใครที่ใครที่มีความสัมพันธ์ที่มันค่อนข้างจะซับซ้อนอยู่นะคะ อืม คือไม่รู้ว่าจะไปทางไหน แต่ตัวเขาเองเนี่ยก็มีการแบบ reconciliation คือย้อนกลับมากับคนคนเดิมด้วยนะคะ แล้วก็คิดถึงอนาคตน่ะนะคะ ตัวเราเองอ่ะเราก็มีความรู้สึกถ้าเกิดคือคิดว่าคนคนนี้ใช่แหละ แต่แต่ว่าก็ยังไม่แน่ใจเพราะว่าบางครั้งบางคราวเนี่ย เออ คือมันเหมือนกับว่าเนี่ย เพราะว่า pay attention to the red flag เนี่ยมันอยู่ตรงนี้นะคะ หรือบางคนอาจจะเคย deception โดนหลอกมา หรือโดนโกหกมาเลยทำให้รู้สึกว่าไม่ค่อยกล้าที่จะไว้วางใจในเรื่องความรักสักเท่าไหร่นะคะ ทีนี้เนี่ยบางครั้งเนี่ย เอ่อถ้าเกิดเราอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันซับซ้อนอยู่นะคะ เราก็ยังแบบคิดว่าเฮ้ยเราเองอ่ะก็น่าสมควรที่จะได้รับความรักนะ บางคนอาจจะเข้ามามามาไปไปนะคะ แล้วก็เราก็ไม่แน่ใจความสัมพันธ์ที่แท้จริง ทีนี้เนี่ยบางครั้งเราอาจจะ visualization คือคิดเป็นภาพนะคะ จะช่วยทำให้เราเนี่ยคือรู้ทิศทางของความรักของเราว่าจะไปในทิศทางไหน หรือบางทีเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยเจอกับคนที่ใช่จริงๆ หรือทำให้เราเนี่ยเข้าใกล้กับคนที่ใช่จริงๆ หรือถ้าเกิดคนที่เราอยู่เขาคนที่เขาคือคนที่ใช่จริงๆเนี่ยมันก็จะชัดเจนขึ้นเรื่อยๆนะคะ ถ้าเกิดใครที่มีความสัมพันธ์ที่ดีอยู่แล้วนะคะ ก็ต้องบอกว่าบางครั้งเนี่ยคุณมีความรู้สึกว่าคนคนนี้เหมือนคนที่เราเคยคุ้นเคยรู้จักกันมาก่อนนะคะ แล้วก็มองไปถึงในอนาคต บางคนก็มีคิดแพลนในเรื่องของที่จะมั่นนะคะ มีการคอมมิชเมนต์ตกลงกันเป็นทางการเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ ตัวเราก็มีความรู้สึกว่าเออเนี่ยเราก็สมควรนะคะที่จะ ได้รับความรักหรือได้รับความมั่นคงอ่ะในเรื่องของความสัมพันธ์ตัวเองตัวเราเองอ่ะสำหรับชาวราศีตุลหรือว่าท่านที่อยู่ในลัคนาตุลหลายๆท่านอ่ะมีความรู้สึกว่าคนคนนี้คือคนที่ใช่นะคะอืมคือ ค่อนข้างจะคิดว่าคนนี้คือ soulmate ของเราอะนะคะแล้วก็จริงด้วยมันเหมือนกับว่ามีพลังหรือว่ามี energy อะไรบางอย่างอะที่เรากับเขามัน connect ซึ่งกันและกันนะคะแล้วก็บางคนก็ห่างหายกันไปนะคะแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะกลับมาคืนดีกันนะคะก็มีโอกาสนะเพราะว่า reconciliation ขึ้นนะคะแล้วก็ตัวเราเองก็อยากจะแบบรู้สึกว่าเออ คิดถึงเขาอะนะคะใครที่ห่างกันไปอะนะอืม เดี๋ยวเรามา clarify กันนะคะ Soulmate นะ clarify โดย King of Wands โอ้มีเสน่ห์กับเรามากๆนะคะคนคนนี้ Reconciliation นะคะ clarify โดย Three of Wands โอ้มีความเป็นครอบครัวนะคะเกิดขึ้นด้วย บางคนน่ะเกี่ยวกับมีลูกอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวข้องด้วยนะคะ engagement มีการแต่งงานแล้วก็มีการนึกถึงอนาคตที่เป็นอนาคตที่แบบมีพ่อแม่ลูกอะไรอย่างเงี้ยด้วยเลยนะคะ Page of Swords เราอะไม่มั่นใจนะในบางคนในบางในบางคู่ Ace of Pentacles นะคะ Engagement เดี๋ยวเรามาดู Clarify Calling Your Soulmate กัน Six of Pentacles พลังที่อยู่ใต้ไพ่นะคะ Queen of Wands Queen แล้วก็ King of Wands ดูสิ คู่กันจริงๆนะคะ โอ้ยมีมีโอกาสมากๆเลยนะชาวราศีตุลในช่วงสิบหกกุมภาจนถึงสิบหกมีนานี้เนี่ยนะคะคือเราจะค่อนข้างจะแน่ใจแล้วว่าคนไหนเนี่ยคือคู่ของเราคนไหนคือคู่แท้ถึงแม้ว่าตอนนี้สำหรับบางท่านก็อาจจะยังไม่ได้แบบชัดเจนหรือว่าสมหวังนะคะแต่ว่ามันจะมีโอกาสที่จะพัฒนาแล้วเขาเองอ่ะก็จะเริ่มมองในอนาคตมากยิ่งขึ้นนะแล้วก็สิ่งที่ ควรจะมีให้กันนั่นก็คือการแบ่งปันการให้ซึ่งกันและกันจะเป็นสิ่งที่ดีนะคะเราเองอ่ะพอเราไม่มั่นใจอะไรบางอย่างนะเราอาจจะ เอ่อเข้าไปส่องเขาก็มีนะสำหรับบางคนเนี่ย Page of Swords ขึ้นนะคะอยากจะไปสืบอยากจะไปรู้ว่าตกลงอะไรยังไงตัวเขาเนี่ยค่อนข้างจะมั่นคงกับเรามากขึ้นนะคะ Ace of Pentacles มันเป็นความมั่นคงที่เพิ่งเริ่มต้นแล้วก็จะคิดไปถึงในอนาคตระยะยาวๆด้วยนะ อืมใครมีปัญหานะคะก็จะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีอะนะหรือบางคนรู้สึกยังไม่มั่นใจหรือถ้าไม่ใช่เนี่ยคือเราก็อาจจะเรียกโซเมทของเราได้นะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูคนโสดกันนะ คนโสดเนี่ยมีโอกาสนะคะที่คนที่เราคุยด้วยอ่ะเรารู้สึกว่าเขาคือคู่ของเราเพราะว่าเขาดึงดูดเรามากๆแล้วก็มีเสน่ห์กับเรานะคะแล้วพอเวลาคุยกันมันเหมือนกับเป็นพลังอะไรที่ไม่รู้ว่าเรามีความสุขอ่ะนะคะแล้วก็บางคนอ่ะคนที่คุยอ่ะคือคนที่เราเคยคบมาหรือว่าเคยคุยเคยรู้จักกันมาก่อนน่ะนะคะแล้วก็กลับมาคุยกันนะคะมันเริ่มมองอะไรที่เป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นแต่ก่อนมันอาจจะยังไม่ประสบความสำเร็จเนาะแต่ครั้งนี้ก็มีโอกาสมากกว่าเดิมนะคะมีโอกาสที่จะมองไปในอนาคตมากกว่าเดิมแต่ตัวเราเองอ่ะก็ยังไม่แน่ใจหรอกว่าจะเป็นในทิศทางไหนนะคะสำหรับคนที่เราคุยด้วยตอนนี้เพราะเราก็คิดว่าเฮ้ยเราก็สมควรที่จะได้รับความรักนะหรือว่าการแบบออกหน้าออกตาหรือว่าความชัดเจนที่ที่ควรจะต้องมีเกิดขึ้นนะคะถ้าเกิดไม่ใช่อ่ะเราก็พร้อมที่จะเรียกคู่ ของเรานะคะถึงแม้ว่า ถ้าคนคนนี้เขาไม่ชัดเจนเราก็พร้อมที่จะก้าวต่อไปในชีวิตของเราด้วยนะสำหรับใครที่ยังไม่มีใครคุยอยู่เลยเนี่ยก็มีโอกาสนะที่จะเจอเนื้อคู่นะคะเขาก็อาจจะมีอายุมากกว่าหรือว่าเป็นคนที่อยู่ในที่ทำงานหรือที่เรียนอ่ะแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้เก่งนะคะแล้วก็เอ่ออาจจะเคยรู้จักกันมาด้วยนะคะอืมเป็นอะไรที่เป็นการเริ่มต้นอ่ะที่ดีอ่ะแล้วถ้าเกิดเขาเข้ามาเขาจะทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอ่ะรู้สึกว่าเขามอบความรักให้เราจนเรารู้สึก มั่นใจอ่ะนะคะแล้วก็กล้าที่จะ สานสานความสัมพันธ์กับเขาได้นะอันนี้ก็เป็นของคนโสดนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูคำแนะนำกันค่ะ ค่ะสำหรับคำแนะนำนะของชาวราศีตุลหรือว่าท่านที่อยู่ในลัคนาราศีตุลนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะทุกสถานะทุกแบบเลยนะคะ นี่ใช้เอ่อ Oracle of the Angels นะคะ เข้ามาให้ช่วยคำแนะนำด้วยนะอ่าออกมาแล้วนะคะ moving towards the right the right นะคะคือขอให้เราเนี่ยก้าวไปสู่แสงสว่างนะคะ health นะคะแล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยนะช่วงนี้นะคะบางครั้งบางคราวเนี่ยเราเอ่อลืมที่จะใส่ใจสุขภาพเรานะคะอันนี้ทั้งสุขภาพกายแล้วก็สุขภาพใจด้วยนะถ้าเกิดอะไรที่ทำให้เราเครียดหรือว่ากังวลนะคะก็ขอให้ก้าวข้ามผ่านตรงนั้นแล้วก็พยายามทำใจให้สบายนะคะมองอะไรที่มันเป็นแสงสว่างอะที่มันจะทำให้เรารู้สึกเออมีความสุขอะบางอย่างถ้าเราควบคุมไม่ได้นะคะก็ปล่อยให้มัน เป็นไปตามธรรมชาติขอให้เราแค่ยอมรับมันนะคะแล้วก็ก้าวต่อไป ยอมรับแล้วก็เรียนรู้เก็บเป็นประสบการณ์นะคะอืม เดี๋ยวเราให้ใช้ให้ไพ่ชุดนี้ให้คำแนะนำด้วยนะโอ้โห Ten of Pentacles นะคะ ไพ่ที่อยู่ข้างล่างก็คือ Three of Wands เป้าหมายของเราคือการที่มีครอบครัวที่สมบูรณ์ใช่ไหมเป้าหมายของเราคือการที่มีความรักที่มอบให้กันใช่ไหม เป้าหมายของเราคือการที่มีคนรักที่คอยดูแลซึ่งกันและกันตลอดไปใช่ไหมถ้าใช่นะคะก็ต้องบอกว่าเราอ่ะก็กำลังเข้าใกล้ สิ่งเหล่านี้เป็นอีก step หนึ่งในช่วงเวลา สิบหก กุมภาพันธ์จนถึง สิบหก มีนา เราจะเข้าใจนะคะ เรียนรู้ในเรื่องของความรัก เราจะรู้ว่าความรักที่แท้จริงเนี่ยมันคืออะไร การให้มันคืออะไร การดูแลมันคืออะไร ก่อนหน้านี้เราอาจจะรู้สึกว่าเออความรักเนี่ยมันอาจจะเป็นแบบหนึ่งนะคะ แต่เมื่อเวลาผ่านไปอ่ะพอเราเรียนรู้อ่ะเราจะเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเนี่ยคือทางที่ถูกต้องแล้วล่ะที่เราเดินมาในทิศทางนี้ ถึงแม้ว่าทางที่เราเดินมาเนี่ยมันอาจจะทำให้เราเสียใจบ้าง ทุกข์ใจบ้างนะคะ มีความสุขบ้างปะปนกันไป แต่มันก็คือประสบการณ์ที่ไม่มีใครเหมือนเรา ประสบการณ์ที่เราได้เก็บค่อยๆเก็บมาเรื่อยๆ แล้วก็เป็นพลังนะคะ เป็น สิ่งที่คอยทำให้เราเข้มแข็งขึ้นน่ะณทุกวันนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นอะไรที่ดีนะคะในช่วงเวลาดังกล่าว แล้วก็เราเองเนี่ยก็จะรู้สึกถึงความอบอุ่นมากขึ้นนะคะ ถึงแม้ว่าบางคนอาจจะแค่คือบางคนอาจจะเป็นโสดอะแต่ความรู้สึกของเราเนี่ยก็จะดีขึ้นนะคะในในความเป็นอยู่ของเรา เพราะว่าเราเนี่ยมีความสุขไม่ว่าจะเกิดอะไร ไม่ว่าจะเจอสถานการณ์ใดก็ตามนะคะ แล้วเราก็มีความรัก ให้กับคนอื่น แล้วก็โดยเฉพาะตัวเราเองด้วยนะสำหรับชาวราศีตุลทั้งหลาย ก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามกัน ทำไมถึงพูดแบบนี้ เพราะว่า Queen of Wands เนี่ยเป็นพลังที่อยู่ใต้ไพ่ของชาวราศีตุลนะคะในในช่วงเวลา สิบหก กุมภาพันธ์จนถึง สิบหก มีนานี้ด้วย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะคะก็ ก็ขออวยพรละกัน ขอให้มีความสุขนะคะ มากๆเนาะขอบคุณนะคะที่ติดตามกัน แล้วก็ถ้าเกิดว่าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็แชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ